สวัสดีจ้ามาพบกับช่องยายไมกินแซ่บ จ้า มื้อนี้ยายไมมาหนองคาย มาดูบอนสีจ้ามื้อนี้สิมาแอบลักบอนสีอีกแล้ว สิเอาพันธุ์นี้จ้าพันธุ์นี้อยู่เฮียนยายไมพันธุ์นี้มี อันนี้สาวน้อยปะแป้ง
โอ้
โอ้ยใบขิง
ดอกเบญจมาศ
นี่ดอกเบญจมาศสวย นี่ สีชมพูขาวงามมากเลย
แล้วได้ปลูกไปตั้งหลายแบบ
นี่ของแม่มันตายไอ้มันอันนั้นลงเดี๋ยวแม่สิมาแม่สิเอากระถางนี้ไปนะ
อันนี้มาใส่ ผักสลัด
เดี๋ยวไปดูผักกันจ้าไปดูผักยาย
นี่และอิมตักนี่ให้น้ำกิน
โอ้โห
กำลังมีหลีผักสลัด
โอ้ยนี่ผักหยังนี่อันนี้ผักขันสมตัวนี้ยาย
สิ้นเดือนน่ะ
ชิ้นเนียนนะ
มาเบิ่งผักสลัดยายงามมากเลย
ก็สิพ่อแปรเรา
เอ้ยกำลังพัน
จัดอันนี้
เดี๋ยวเอาไปพัน
มันเอาไปแปรได้ไป
พันเมี่ยง
อะไรใดคุณบอก จังบอกนั่น แม่เขาอันแม่วี
มาเทยาแล้วอยาก
นั่นเป็นบีมีเดี๋ยวคนอื่นอยู่มือกินทาน ผักหอมป้อม
เพราะว่ายา
โอ้ใบมะกรูดยายคืองามแท้อยู่บ้านบ่มีโอกาสงามคนกินเมดคุ้ม คนกินเมดคุ้มบ่มีโอกาสงาม
เดียวกินอยู่
กินเมดคุ้ม โอ้ยแล้วแต่จะสิฝากมาให้เอื้อยเจ้านะ ข่อยว่าคันอยู่แล้วข่อยนี่ ผักสลัดเบี้ยน้อยมันบ่ทันได้ใหญ่อยู่ แม่นแม่นลูกเดี๋ยวบ่าย 3เพราะว่าเดี๋ยวแม่บ่มีรถ โอ้ยในสวนน้อย สวนน้อยของยายนี่มีทุกอย่างเลยมีใบเตยด้วย มีต้นมะนาว บักนาวต้นก็ใหญ่ใหญ่หน่อยนะ อันนี้ผักกาด ดอกผักกาดจ้อนมัน <laughs> ตัดหมดแล้ว เหลือแต่นั้นมัน นี่ ยายนี่ต้นนี้ยังเนี่ยเป็นน้ำเนี่ย
โอ้ย มันก็ยังก็บักละกำ
ที่เอาคือเอามาจากใส่ก็มาปลูก ละกำซ้ำสวงมานะ
เอาบัก บักซื้อมากูกินแล้วกูในมันสิไม่
นี่สวนน้อยของยาย สวนน้อยของยาย ปลูกผักอย่างละนิดละหน่อย นี่แม่ลูก
เออ
ให้เป็น
เอออันที่หนูซื้อไว้ให้แม่
ปกติละกำเขาสิปลูกใกล้ๆน้ำมันสิมักอยู่ใกล้น้ำ
เด้อมันบ่
เออ
โอ้มันเกิดมาเราก็ไปปลูกใส่ก็ไปปลูก
เอาไปเลยไม่ต้องปลูกในบ้านมันจะละกำช้ำชวง
แม่มันบ่
มันจะไม่ดี
เอาไปย้ายแดงขั้นชมนะ
แล้วแต่เจ้าจะฝากอะไรไปให้เอื้อยเจ้า
เอาไปทำไม
เอาไปปลูกทองหน้าสิลูก เออไปปลูกสวนเลย
คุณเอาไปทำไมลกไปทำไม
อันนี้มะเขือกรอบนี่จะอร่อยมากโอ้พริกกำลังงาม
มาเที่ยงที่ชมพู่นี่
ดาวเรื่องมีสวนหน่อยแล้วมีเมดเหมือนนะคะแต่ไข่สวนน้อยๆนี่ค่ะ สวนน้อยๆแต่ว่ามีเมดเราปลูกแต่ว่าปลูกผักงามๆได้แค่อยู่มั้งนี่ เอออันนี้ต้นอะไรวะ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
มันหน่อยว่าเราเนี่ยออกจากเพื่อนรับการ
อันนี้มันต้นอะไรวะ โอ้เบี้ยหอมป้อม สวยมากจ้า